มาถึงก็ต้อนรับด้วยการกระโดดเข้ามากัดเลยบอก ฮะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนกัดเลยนี่ มาถึงก็วิ่งมาต้อนรับเลย มาแล้ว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  เห็นด้วยดูมาแล้ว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  นี่ฮะ สงสัยจะคิดถึงมาแล้ว มาแล้ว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 ทยอยมาแล้วครับเนี่ย ไอตัวนี้มาแล้วไอขี้ดื้อมาเนี่ยหืมหืมหืมไหนดู เงย ขี้เลยเธอ ขี้เลยเธอ อืมไหนมา มาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 มาไปเล่นข้างบนดีกว่า มาต้อนรับ ไหนดู ไหนดู ไป ไปข้างบนดีกว่าเนาะ ได้สะอาดเนาะ ไปไป อืม มา อืมต้อนรับเลยนี่ ตกไหม สูงเลยกลัวป่ะ กลัวความสูงป่ะ นี่ วันหลังต้องซื้อขนมมาฝากแล้วเนาะ อืม จะได้ พอมาถึงมาจากเมือง มาถึงก็วิ่งเข้าหาเลยครับ น่ารักครับ น่าเศร้ามากเลยตัวนี้ตัวนี้เป็นหมาน่าเศร้า หมาน่าเศร้า เอ้ยตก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  <laughs> เจ้าหมาหน้าเศร้าครับอืมขี้เหร่แท้นี่ หมาหน้าเช่าครับสวัสดีครับหมาหน้าเช่าครับสวัสดีครับอ่ะ สวัสสวัสดีครับ สวัสดีครับผมร้อนไหมครับวันนี้อากาศร้อนไหม หนูร้อนไหมหนูร้อนไหมหนูร้อนไหม หนูร้อนไหมครับ หนูร้อนไหมครับ ดู
มาเสือมานี่แล้วเสือ
ดูท่านอนเลยครับ
เสือมา
ท่านอนน้องหมา น่ารักมากครับดูท่านอนมันครับ
ดูไปเลยกำลังคลานมาแล้วกำลังคลานมา
เหมือนแม่มันเลยเนาะ แม่มันก็นอนแบบนี้เลยครับดูท่ามัน น่ารักมากมันเล่นจนเหนื่อยครับ มันมานอนสภาพดูดูสภาพมันนะ
เมื่อกี้มันยังกระโดดเล่นเลย
มันไม่แคร์เลยครับ ดูน่ารักน่าชังครับคุณน้อง ตัวนี้น่ารักมากครับ มีคนจะขอเยอะครับแต่ว่าไม่ให้ จะเลี้ยงไว้ทั้งหมดนี่แหละครับ มันไม่สนเลยมันไม่มองหน้าเลย น่ารักไหมครับพี่น้อง
ตัวล่างมันกลิ้งโดน
น่ารักไหม ความน่ารักน่าชังของลูกหมาครับเนาะ นี่ตื่นแล้ว
เสือมานี่เลย
อืมไม่สนเลย
นี่ก่อนตัวเอง
ไปแล้ว
ขึ้นมาก่อน
อืมหนูจะกินนมแล้ว หนูกินนมเปรี้ยวหน่อย ได้แล้ว ได้นมเปรี้ยวไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ได้แล้วไปเลยทีนี้ นี่ติ้งเก่งเลยเว้ย นี่เก่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว